สวัสดีครับ วันนี้อาจารย์หมูวังหลังจะมาพยากรณ์ดวงชะตา ของ ชาวราศีตุล เรื่องราวในอดีตของชาวราศีตุล ไพ่ใบแรกที่ได้ ราชินีได้เหรียญ ไพ่ใบที่สองที่ได้ ไม้สอง ราชินีได้เหรียญที่ผ่านมาเนี่ยตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะทำการงานหรือว่าธุรกิจการเรียนอะไรเนี่ยค่อนข้างที่จะ ประสบกับความสำเร็จแล้วก็ มักจะ ได้ในสิ่งที่คุณมุ่งหมายไว้ อย่าง ที่เรียกว่ามีความสุขกับ สิ่งที่คุณได้ทำแล้วก็ จุดนี้นะมันก็ทำให้ เราเองมีความมั่นคง ในความรู้สึกที่ เราเองอาจจะ มีความสุขเพราะว่าเราได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้ทำให้เรามีความสุขความสบาย ไม้สองเนี่ยมันก็หมายถึงว่าตัวของคุณเนี่ยสามารถที่จะปรับตัวของคุณเองเนี่ยเข้าได้กับอาอาจจะเป็นเรื่องราวของ งานหรือว่าการกระทำอะไรที่มันค่อนข้างลำบากยากเย็น หรือว่าแม้กระทั่ง ความสัมพันธ์ของคุณกับ คนรอบๆข้างคนที่คุณ มีความรู้สึกว่ายากที่จะเข้าไปในจิตใจของเขาแต่ตัวของคุณเนี่ยก็สามารถที่จะทำตัวของเราเนี่ยเพื่อให้ รับรู้กับการกระทำของเขาทำให้เขากับคุณเนี่ยสามารถที่จะ เอ่อเดินคู่กันไปได้ด้วยดีหรือว่าแม้กระทั่งสามารถที่จะร่วมงานกันได้ด้วยดีอันนี้เนี่ย ก็คือสิ่งที่คุณ ผ่านมาในอดีต คราวนี้เนี่ย เรามาดูไพ่ตัวตนของคุณ ไพ่ใบกลางคุณได้ไพ่ ดาบหก นั่นหมายถึงว่า คุณเองเนี่ยมีความรู้สึกว่า สิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีความมั่นคงสักเท่าไหร่ คุณเองก็อยากจะ หาสถานที่ใหม่หรือว่าหาจุดยึดใหม่ที่เราเองต้องการความมั่นคง เพราะว่าตัวของเราเองเนี่ย มันเป็นจิตใต้สำนึกที่ว่าสิ่งที่คุณเป็นอยู่เนี่ย ลึกๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณชอบ มันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกชั่วครู่ ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันไปได้เหมือนเรา หลอกตัวเองแต่ว่า บางจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการ แล้วเราเองต้องการอะไร นั่นแหละคือเราเองถึงอาจจะต้องเดินทางออกไปหาสู่โลกใหม่เหมือนอย่างที่จินตนาการที่เราคิดไว้ในหัวว่าเราอยากจะได้ในสิ่งสิ่งนั้น คุณถึงเองอาจจะต้องไปตายเอาดาบหน้าเพื่อให้ได้กับความสำเร็จแล้วก็เป้าหมายที่คุณคิดไว้ คราวนี้เนี่ยสิ่งที่คุณอยากจะลืมเลือน คุณได้ไพ่เหรียญสี่ นั่นหมายถึงว่าตัวคุณเองเนี่ย คุณไม่อยากจะได้ความขาดแคลนการที่เงินทองอาจจะใช้จ่ายเนี่ยไม่ค่อยคล่องตัว หรือแม้กระทั่ง งานที่คุณทำเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลื่นไหล คุณก็ต้องการที่จะให้มันมีการขับเคลื่อน ไปเหมือนแบบรถที่วิ่งเร็วโดยที่ว่าไม่ต้องติดไฟแดง แล้วก็สิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ยมันก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นเพราะว่า คุณเองรู้สึกว่า น่าเบื่อกับสิ่งที่คุณเป็นอยู่ ความที่ว่าคุณอาจจะไม่ได้ ดั่งใจที่คุณปรารถนา นั่นก็คือคุณเองรู้สึกว่า มันไม่ใช่ตัวของเรา แล้วก็สิ่งที่คุณเนี่ยอยากจะให้ มันเกิดขึ้น คุณคุณได้ไพ่ถ้วยสิบ นั่นคือความสุขความสมบูรณ์คือมิตรภาพดีๆการเกิดใหม่ๆเป็นเรื่องราวที่คุณเนี่ยอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับคุณ คือตัวของคุณเองเนี่ย คุณอาจจะเหนื่อยมาเยอะแล้วก็ คือพบกับอุปสรรคมาเยอะ แล้วเราเองเนี่ยก็อยากจะให้ ตัวเราเองเนี่ย เหมือนเราเป็นพระเอกนางเอกในหนังละคร เรื่องหนึ่งที่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราอยากจะได้พบเจอกับความสุขตอนท้ายคือสิ่งที่เราเนี่ย ปรารถนามาก คราวนี้เนี่ย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ เหตุการณ์ก็คือไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่ถ้วยเจ็ด ไพ่ใบที่สองคุณได้ไพ่ Devil ก็คือไพ่แห่งซาตาน ถ้วยเจ็ดเนี่ยหมายถึงว่าตัวคุณเนี่ย อาจจะได้ ความรักเอ่อจินตนาการต่างๆที่มันมีมากมายที่เข้ามาหาคุณทำให้คุณเนี่ยไม่รู้ว่าคุณจะเลือกสิ่งไหนเพื่อให้เหมาะสมกับตัวของคุณ แล้วก็อาจจะมีคนมากมากมากหน้าหลายตาที่เข้ามาเอ่อหยิบยื่น ไมตรีช่วยเหลือคุณ แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคนไหนก็คือคนที่คุณไว้ใจได้ นั่นแหละคือไพ่เดวิลก็คือว่า คุณก็ต้องระวังว่าสิ่งที่คุณประสบพบเจอเนี่ย มันอาจจะไม่ใช่ความสุขที่คุณได้พบเจอที่แท้จริงมันอาจจะเป็น ภาพมายาการหลอกลวงความงมงายของคุณมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณเนี่ย ต้องระวัง คราวนี้เนี่ย ไฮไลท์ของคุณก็คือคุณได้ไพ่ดาบหก นั่นหมายถึงว่าตัวของคุณเอง จะต้องออกไปหาดินแดนใหม่ๆโอกาสดีๆที่อยู่ข้างหน้าคือสิ่งที่คุณจะต้องไขว่คว้ามา แล้วก็คุณก็อาจจะได้พบเจอกับบุคคลมากหน้าหลายตาที่สามารถที่จะหยิบยื่นมิตรภาพไมตรี แล้วก็เราเองก็ไม่รู้ว่าคนคนไหนเนี่ยเป็นคนที่เราเองไว้ใจได้เพราะเราเองก็กลัวความผิดหวังการโดนหลอกลวงนั่นคือสิ่งที่เป็น ไฮไลท์ของตัวคุณ แล้วกลับมาพบกับผมได้ใหม่ ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ